จะเดินทางไปไหนคะเนี่ย
ไปเอออะไรไม่รู้
ฮะ ไปตลาดเลยนะ
ไปตลาดคลองตัน
ตลาดคลองตัน ที่มีรถไฟเหรอ โอเคเราพร้อมที่จะเดินทางไปยังคะ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่ตลาดรถไฟแล้วนะคะ
ใช่
ไปเตรียมเดินยัง
แล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ปีโป้อยู่ที่ตลาดรถไฟคลองตันนะครับตลาดแห่งนี้ก็จะมีอาหารการกินแบบพื้นบ้านมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู เห็ด เป็ดไก่ พืชผักต่างๆหรืออาหารท้องทุ่งท้องนานะครับก็จะเป็นพวกกบปลา นะครับปลาช่อนปลาดุกพวกนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ขาย ที่มาทำการค้าขายอยู่ณตลาดแห่งนี้ก็จะนำอาหารการกินพวกนี้มาจากท้องถิ่นเลยนะครับท้องถิ่นหรือท้องทุ่งนาเลยนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ขายที่นำของเข้ามาขายณตลาดแห่งนี้จะเดินทางมากับรถไฟสายฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ขายที่นี่ ก็จะมีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดี ในการต้อนรับลูกค้ามากเลยนะครับ ส่วนปีโป้วันนี้ก็จะเดินหาซื้ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้และเครื่องเล่นส่วนตัวที่ดูว่าเหมาะสมกับตัวเองนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
โป้จะซื้อครกเหรอ
เอาอันนี้
อันนี้เหรออ่าโอเคเดี๋ยวก็ไปจ่ายตังค์ทีเดียว <laughs>
ไม้ไอติม ไม้ไอติมนี่ ไม้ไอติม อู้ไม้ไอติมแบบเรนโบว์ด้วย
ระวังตำรวจจับเอานะตำรวจอยู่ใกล้
เอาครกมา
<laughs> ใกล้กับตำรวจ ไปเสร็จแล้ว
นั่งกลับบ้านนี่เหรอ
โน่นไกลสุดสายตาเหมือนกันนะครับ
แต่อันนี้ ทำตามตามตามก้อนหิน
ตลาด
ฉันตำอะไรนี่
ข้างบนก็จะเป็นทางด่วนนะครับ
มันอันใหญ่ดี
รามอินทรา เอกมัยรามอินทรา
ปีโป้เดินชมชิมช้อปเครื่องใช้เครื่องเล่นตรงลานกีฬาและตรงริมทางรถไฟ วันนี้ก็เที่ยวตลาดรถไฟสนุกสุขใจเต็มอิ่มมากเลยนะครับ เที่ยวเดินชมดูข้าวของต่างๆนะครับ ริมทางรถไฟ และก็ตรงสถานีรถไฟก็มีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะครับสำหรับปีโป้ที่มาเที่ยวตลาดรถไฟนะครับวันข้างหน้านะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะเดินทางด้วยขบวนรถไฟนะครับไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็เดินเที่ยวชมชิมช้อปตลาดรถไฟคลองตันอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ ปีโป้และคุณปู่คุณย่าพร้อมด้วยทีมงาน ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปีโป้และทีมงานคุณปู่คุณย่าด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทำไมรถไฟเขาไม่จอด <laughs> เอายืนขึ้นไปดูทีนี้
ที่นี่สถานีคลองตันที่นี่สถานีคลองตันขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาเป็นขบวนรถที่สองเจ็ดแปด นำส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกบินทร์บุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถได้วิ่งออกจากสถานีรถไฟคลองตันแล้วจึงหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปรถอโศกเป็นสถานีต่อไปครับ